สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกเข็มมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรค่ะตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ เรียงเสร็จแล้วนะคะวัดลงไปนะคะให้ได้ความยาวอยู่ที่เก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปนะคะหลังจากนั้นก็วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่หนึ่งเป็นฐานปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาเส้นที่สองจับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะจับตรงรอยพับนะคะเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะกางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนพับลงมาค่ะ ต่อมาริบบิ้นนะคะเส้นที่สองพับมาทางขวาค่ะ พับมาทางซ้ายนะคะ เส้นต่อมาริบบิ้นที่อยู่ทางด้านล่างให้เราพับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะจะพับมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งค่ะ พลิกกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ต่อมาเส้นนี้จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จากทาง ด้านล่างให้สอดขึ้นด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้กดทุกมุมเลยนะคะเนี่ยค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นเส้นนี้นะคะเส้นที่ชี้ขึ้นด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา หลังจากนั้นให้สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมานะคะ ทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ คือเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ พับขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเอาเส้นนี้ที่ชี้อยู่นี่นะคะ คู่กันนี่เอาเข้ามาด้านในค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ให้ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงไปทางขวาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ เอาเส้นนี้นะคะ หลบเข้ามาด้านในค่ะ เอาสามเส้นนี้หลบมาก่อนค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน พับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สองก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ นี่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเรานะคะ ชี้ออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะเส้นที่สามเส้นนี้ค่ะ ตั้งริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะที่เราทำ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะให้ชี้ขึ้นไปด้านบนให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงเข้าไปทีละเส้นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางขวามือนะคะสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางด้านล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ